เภสัชกรหญิงมยุรี พุทธวรรณ์นะคะ ผู้ร่วมธุรกิจระดับ Executive Business Partner แล้วก็ผู้บริหารสโมสร 5 ล้านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ ชื่อชาคริต ดวงมาลย์นะครับ ก็เป็นรหัสคู่กับคุณดาวมยุรีนะครับ ก็ตกลงกันไม่ได้เมื่อกี้อยู่ข้างหลังห้องแย่งกันนะครับ แย่งกันพูดนะครับ ก็ <laughs> สุดท้ายก็ จากโรดแมพที่วางไว้ตั้งแต่เมื่อกี้ ผู้ชายพูดน้อย พอมาถึงตรงเนี้ยผู้ชายพูดน้อย พูดเกือบหมดเวลาทุกท่านเลยนะเมื่อกี้ นะครับ ก่อนอื่นก็ พวกเราสองคนน่ะจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับโอกาสดีๆคำแนะนำดีๆ การโค้ชที่คอยแบบ ต้องบอกว่าติดตามเราดีจริงๆอ่ะจากโค้ชของผมทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นคุณพึ่งกฎชนิพาแล้วก็คุณนพรัตน์อนงศิริวานิชขอขอบคุณโค้ชทั้งสองท่านมาในที่นี้ด้วยครับ ก่อนอื่นนะครับขอ แนะนำตัวเองสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนน่ะอาจจะไม่คุ้นเคยกับผมนะครับ หน้าตา เกาหลีแต่หัวใจบ้านนอกฮะอยู่บนนะฮะ <laughs> ยังไม่ยอมลดนะฮะ ก็อดีตก็เป็นวิศวกรนะฮะ ก็อยู่ในสายงานนี้คือเป็นอาชีพที่ฝันมาตั้งแต่เด็กฮะ เราเห็นว่าวิศวกรมันเท่เนาะ คุมงานก่อสร้าง เราก็ตั้งใจเรียนตั้งแต่เด็กเลย ผมก็เป็นที่หนึ่งมาตลอด เอนทรานซ์เข้าวิศวะ จบมาก็เข้าสายงานวิศวะ บริษัทแรกก็นู่นเลย แสนสิริ คุมไซต์งานก่อสร้างนะครับ แต่คุมไซต์งานอยู่2ปี มันไม่เหมือนในทีวีไง ของจริงอ่ะ มันร้อน มันแดด มันเหนื่อยอ่ะนะครับ 6 เดือนย้ายไซต์ 6 เดือนย้ายไซต์ ตกเย็นก็อยู่ข้างๆตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ ปูสาดปูเสื่อ แล้วก็ก้องแก้งก้องแก้งอยู่แถวนั้นนะ ชีวิตก็อยู่อย่างเงี้ย สัก2ปีมั้ง เราก็ไม่ไหว แบบ ไม่ไหวด้วยแบบเคลื่อนที่ แล้วเคลื่อนที่ในกรุงเทพอ่ะ ไซต์งานอยู่ในกรุงเทพ สุดท้ายก็ลาออกไปเข้า บนตอนนั้นเป็นบริษัทอเมริกันสแตนดาร์ดนะครับ เราก็ไปเข้าสายโรงงานแล้วนะครับ แต่เชื่อไหมว่าผมจบม.อุบล ผมไปเข้าอเมริกันสแตนดาร์ดได้สัก 6 เดือน ปูนซีเมนต์ไทยมาเทคโอเวอร์ ตอนนั้นไม่ว่าดีไม่ใช่ดีใจนะฮะ กลัวเขาเอาออกนะครับ แต่ความเป็นจริงคือเขาออกจริงนะฮะ ตั้งแต่ผู้จัดการตั้งแต่อะไรขึ้นหมดเลยนะครับ ตรงกลางลงมายังอยู่ เราก็รอดไป แล้วก็เลยนามสกุลห้อยท้ายว่า SCG มาตั้งแต่นับตอนนั้นนะฮะนะครับ ทีนี้พอมีโอกาสได้เข้า SCG เราก็ทำงานปกติ พอปรับฐานปรับอะไร เชื่อไหมครับว่าตอนนั้นอายุแค่ 24 รายได้รวมค่าสตาฟรวมอะไรอ่ะ 20 เกือบ 20 ปีที่แล้วอ่ะ ประมาณ 30,000 เงินเดือนดีไหมฮะ เพราะว่าเงินเดือนของปูนน่ะฐานมันเป็นอย่างนั้นนะครับ พอทีเนี้ยพอเราได้มีโอกาสบ้าน เราก็เป็นความภาคภูมิใจของที่บ้านนะครับ เด็กเด็กข้างนอกหน่อย การได้เข้าปูนซีเมนต์ไทยเป็นวิศวกรเนี่ยเขาภูมิใจกันทั้งครอบครัวแล้วเป็นเชิดหน้าชูตากลับบ้านทีไรป้าน้าอาเนี่ยก็จะให้ขับรถไปหาคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยแค่ไปซื้อของก็ต้องให้ขับรถพาไปด้วย แล้วก็ไปอวดอะไรเงี้ยเราก็ภูมิใจนะ แต่ตัดกลับมาที่เรานะฮะเราก็ทำงานไปเรื่อยๆ สิ่งที่ผมรู้เกือบ 10 ปีในปูนซีเมนต์ไทยก็คือ ตำแหน่งดี งานดี เงินดีนะครับ แต่ ไม่ได้จ้างเราฟรี หนักมาก เครียด pressure สูงมากนะครับ ทุกบ่ายวันศุกร์เนี่ยแทบตบโต๊ะใส่กันเลยอ่ะ นี่คือเรื่องจริง เรื่องข้างในจริง แล้วเราอยู่ในกลุ่มที่ peak ของกลุ่ม material มาก peak ขนาดไหน มาตรฐานเราคือ ชนะเลิศการจัดการด้านพลังงานประเทศไทยนะฮะ นั่นคือมาตรฐานที่ต้องทำได้ทุกปี นะครับ บางปีเราต้องชนะอาเซียน นะครับ เราพากจกไปรับรางวัลกับนายกเกือบทุกปี มีปีหนึ่งที่เราแพ้ให้ปตท เรียกคุยคุณกลยุทธ์อะไรโอ้นั่นคือแพ้ปตทรายที่2อ่ะยังเรียกคุยอ่ะนะครับ แบบ กินนอนกับความเครียดนะครับ จนวันหนึ่งเฮ้ยเราเริ่มได้คิดตอน 30 กว่าๆเนี่ย เราทำงานเพื่ออะไร ตอนนั้นเริ่มอยากใช้เวลาในชีวิตของตัวเองมาก เพราะมันไม่ไหวแล้ว กูไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย ขอโทษใช้เสียงในฟิล์มนะฮะ มันไม่ไหวอย่างนั้นจริงๆอ่ะ นอนก็นอนไม่หลับ ตื่นมาก็ไม่อยากไปทำงานแล้วอ่ะนะครับ จนวันหนึ่งที่ คุณดาวนะฮะ ก็ มาลองดูไหมนะครับ เหมือนมีคนให้ทายแล้ว เป็นไม่เป็นไม่รู้นะ ธุรกิจอยู่ในเลเวลไลท์เนี่ย แต่เรามีความมั่นใจอ่ะ เราผ่านงานใหญ่มาเยอะ เราคุมโครงการ เราคุมโปรเจกต์ปีหนึ่งเป็นร้อยๆล้านอ่ะ ลูกน้องเราเยอะ เราก็คิดว่าธุรกิจเนี้ยก็แก๊กนะครับ แต่ผลก็คือลาออกมาเลย มาทำธุรกิจก็แก๊ก ฟังให้จบก่อนนะฮะ ฟังให้จบก่อนนะฮะ feedback จากทางบ้าน โอ้โง่มาก ทำอะไรเกิดอะไรขึ้นแบบด่าแบบเข้าบ้านไม่ได้ feedback จากเพื่อน ล้อเลียน เฮ้ย ต้นมงกุฎ โทษทีนะฮะ มงกุฎขนเพชร ผู้ชายมันจะล้อกันแรงเนี่ย แบบผู้ชายแบบเป็นวิศวกรน่ะ เฮ้ย นู่นนี่นั่น ล้อเลียน แล้วตัดกลับมา เฮ้ย เราจะทำให้ดู ตัดกลับมาคือเราทำไม่เป็นน่ะ อะไรเราก็ขายไม่ได้ โห เหงื่อไหลออกตาฮะ ท่านเข้าใจเหงื่อไหลออกตาไหมอะ ทำงาน 3-4 เดือนแล้วขายก็ไม่ได้ ชิ้นเดียวก็ไม่ได้ ชิ้นเดียวก็ไม่ได้ จุดนั้นน่ะต้องขอขอบคุณโค้ชทั้งสองท่านจริงๆ เขาไม่ได้ปล่อยมือ เขายังตามเราเข้าไปเรียนพี่ต้นมันต้องเรียนนะ เรื่องบางเรื่องอ่ะมันไม่ได้เป็นกันทุกคนมันต้องเรียน เราก็เลยกลับเข้ามาเรียน แล้วเราก็ค่อยพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น จนเราเป็นเราในวันนี้นะครับ ทีนี้ก็ได้โจทย์มาว่าเฮ้ยแล้ว เราได้อะไรบ้างจากธุรกิจนี้นะฮะสำหรับมุมมองของผมนะสิ่งที่ผมได้รับ จากการเป็นพนักงานประจำมาถึงตรงนี้นะฮะเรื่องแรกเลยอ่ะคือเรื่องที่ การที่คนธรรมดาอย่างผมอ่ะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง นะครับหมายถึงว่าก่อนหน้านี้นะครับ ต่อให้เราขยันเท่าไหร่ทำแทบตายเท่าไหร่อดหลับอดนอนเท่าไหร่นะครับเราก็ได้สิ่งที่เรียกว่าเงินเดือนเฉยๆมันไม่มีทางที่จะมากขึ้นไปกว่านั้นเต็มที่ขึ้นเงินเดือนก็ 5% 10% มันก็ถูกบล็อกด้วยอย่างนั้นนะครับไม่ว่าเขาจะสั่งอะไรมา ได้ครับพี่ดีครับท่าน แบบหน้าแดงก่ำอ่ะเรา pressure เราสูงอ่ะแล้วเราไปปล่อยใส่อันนี้คือแบบวันหนึ่งที่เราได้คิดเราไปปล่อยใส่ลูกน้องเราอ่ะ จนเขาลาออก เราก็ได้คิดเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะธุรกิจที่เป็นอนาคตอ่ะไม่ใช่แล้วอ่ะ จนสุดท้ายเราเฮ้ยนี่แหละ ธุรกิจเนี่ยทำให้เราได้มีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจ ขยันมากได้มากทำมากได้มากผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผม mindset เรื่องนี้ผมแข็งแรงมากผมเป็นเจ้าของธุรกิจผม 100% ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทีมหายขายไม่ได้หรือมีปัญหาแล้วแล้วแต่ผมไม่เคยโทษใครไม่เคยโทษอะไรแม้แต่วินาทีเดียวนอกจากโทษตัวเองทำไมเราไม่ขยันทำไมเราไม่อย่างนั้นอย่างนี้เพราะการอยู่ต่างจังหวัดผมเห็นทีมนู้นทีมนี้ เวลาเขาทำไม่ได้ อัพไม่ดีนู่นนี่นั่น แต่คนที่พูดอย่างนั้นน่ะปัจจุบันไม่ได้อยู่ในเส้นทางนี้แล้วนะครับเรื่องแรกที่ผมได้คือเราสามารถ control ความรู้สึกตัวเองได้นะครับเรื่องที่สองก็คือตรงๆนะฮะนะครับขอเสียงตบมือให้ทุกคนด้วยนะฮะ คือเราได้อยู่ในบรรยากาศอย่างเงี้ยเราได้อยู่ในบรรยากาศของคนที่สนับสนุนกันให้กำลังใจกันนะครับผมไม่รู้ว่าใครเคยอยู่ในองค์กรแบบไหนไม่รู้นะขณะผมอยู่ปูนซีเมนต์ไทยมันยังมีความขัดแย้งกันเลยตัดขาโน่นนี่นั่นคอยกันแนะกันแหนกันทั้งที่มันผลลัพธ์มันผลลัพธ์รวมอ่ะคุณจะมาแบบ โปรเทคคุณไว้ทำไมอ่ะเราก็เจ็บด้วยกันทั้งคู่องค์กรเดียวกันนะครับเลื่อยขากันมีจริงๆนะครับเพราะเราก็อยู่ตรงนั้นมาเป็น10 ปีผมว่าเชื่อว่าทุกท่านน่ะผ่านอย่างนี้นะครับแต่พออยู่ในเนี้ยเรามีแต่ให้กำลังใจกัน เฮ้ยคุณทำได้คุณทำได้คุณเจ๋งนะคุณเก่งนะ ให้ทำให้พวกเรามีดึงศักยภาพของพวกเราออกมานี่คือผมชอบบรรยากาศอย่างเงี้ยแล้วเร็วๆเนี่ยนะฮะอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ก็คือบรรยากาศของการออกกำลังกายเนี่ยโค้ชนกผมอะ กดดันให้ผมออกกำลังกายมาหลายต้องลากเสียงยาวๆหลายปีนะฮะ เพิ่งแบบมันอยู่ไม่ได้แหละเราเห็นคนนั้นวิ่งคนนี้วิ่งเอาวะโค้ชบอกให้วิ่งวิ่งนะครับแต่พอเราเริ่มวิ่งอ่ะโวยโคตรเหนื่อย แต่วิ่งไปวิ่งมาเฮ้ยมันได้ความแข็งแรงมันได้สมาธิและที่สำคัญคือเห็นผมอย่างนี้นะฮะก่อนหน้านี้แค่ 7-8 เดือนอ่ะผมหนัก81ผมหนัก81ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยผมหนักประมาณ71แค่นั้นเอง นะครับถ้าไม่ใช่บรรยากาศตรงเนี้ยผมทำตรงนี้ไม่ได้ ผมถ้ายังอยู่ที่เดิมนะ วิศวกรที่เดิมนะ ถ้าพี่นิดยังอยู่วิศวกรที่เดิมนะ เราคงได้รู้จักกันอีกสถานที่หนึ่ง นะครับ ก็ประมาณนั้นเรื่องของบรรยากาศที่สำคัญ พอพูดถึงเรื่องบรรยากาศแบบนั้นทุกคนเฮฮาเกาเกียวนะครับ พอเรื่องที่3นะครับคือที่เราได้นะฮะคือความสุขในระหว่างทาง ผมไม่ได้มองที่นี่เป็นงานนะ เพราะว่าผมทำแต่งานเครียดๆมาเยอะ พอมาทำที่นี่เรามองมันสนุก เรามองมันท้าทายอ่ะเรามีโอกาสไปขอนแก่น เรามีโอกาสไปอุดร เรามีโอกาสไปหนองคาย มากรุงเทพ ช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ เราเห็นวัฒนธรรมเห็นชีวิตเราชอบ แต่ก่อนเราทำแต่งานบนโต๊ะ แล้วก็ไปสั่งงาน แล้วก็ pressure ใส่กัน แค่นั้นเอง พอมันทำที่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความสุข มีโอกาสไปนั่งกินกาแฟ ไปช่วยน้องๆที่เวียงจันทร์อย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งเวลาผมทำงานนะ ผมจะไม่ได้คิดกับเขาเหมือนเป็นทีมงานนะผมจะคิดกับเขาเหมือนน้องเหมือนญาติอะไรเงี้ยมันทำให้เรามีความสุขในระหว่างทางนะครับ ไปนู่นไปนี่กันนะครับ แล้วก็ทีนี้เรื่องที่3ที่ผมได้ความมั่นใจอย่างที่ผมบอกผมลาออกมาผมทำไม่ได้เลยนะครับ พอโค้ชบอกให้มาเรียน พอเรียนรู้แล้วเรากลับไปทำมันเริ่มได้ ผมขายของชิ้นแรกในชีวิตได้ คือคาเวียร์ครีมตอนเดือนที่4นะครับโอ้ขายชิ้นแรกก็ขายแพงเลยนะฮะเขาสงสารเราไม่ได้ <laughs> นะครับ ก็นั่นคือจุดเริ่มต้นของการขาย ทีเนี้ยพอเราเริ่ม maintain เริ่มอะไรได้ เราก็ติดอยู่ตรงนั้น เพราะเรา mindset ว่าเราเป็นผู้ชายนะครับ เรามีหน้าที่โค้ชทีมงานนะครับ จนถึงจุดหนึ่งที่ทีมงานของน้องแก้วเขาทำทิปทำโน่นทำนี่ได้ แต่เราไม่ได้ไป เราไม่ได้ไปดูแลเขาอะเราคิดว่าเป็นความรับผิดชอบของเราอะเฮ้ย downline เราไปแล้วใครเขาจะดูแลนะครับ สุดท้ายผมก็เลยขยันเพิ่มการทำงานขึ้น จนสามารถทำ 2,000 PGV ได้นะฮะ และเป็น 2,000 PGV ที่ทำมาเกือบ 3 ปีแล้วนะฮะ 3 ปีเนี้ยผมไม่ต่ำกว่า 2,000 แค่ 2 เดือนนะครับ ก็เลยอยากหนุนใจว่าผมบอกเลยนะครับว่าคนที่ทำ 2,000 PGV ได้เนี่ยไม่ใช่ born to be ที่จะเป็น 2,000 PGV แต่เป็นคนที่ตั้งใจที่จะทำ 2,000 PGV นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่อยากจะแบ่งปันคือที่ได้จากตรงนี้นะครับ คือโอกาสในการประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างที่ผมพูดนะครับ ผมอยากจะย้ำอย่างนี้คือถ้าผมยังทำงานอยู่นะครับ ผมไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผม ปูนซีเมนต์ไทยมีโครงการสมัครใจลาออก เหมือนกดดันออกอะไร ครึ่งหนึ่งของเพื่อนผมต้องออก นี่คือเรื่องจริงๆ ต้องออกนะครับ อนาคตที่ว่าดีอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ แล้วก็คิดถึงย้อน เฮ้ย วันแรกๆอ่ะ เรายังโดนเพื่อนๆเขาล้อเลียนอยู่เลยว่าอะไรไม่มีอนาคต ปีแรกๆที่เราทำอ่ะ ปีทั้งปีและรายได้ทั้งปีอ่ะ ไม่กี่หมื่น เงินเดือนเราเดือนเดียวก็เยอะกว่าแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผ่านมา 7 ปีนะครับ ปี 2563 ปีแห่งโควิดเนี่ย รายได้เราเพิ่มขึ้นและมากกว่าล้านบาทไปแล้วครับต่อปี นะครับ สำหรับผมนะครับ ถ้า ธุรกิจ Unilever Life เนี่ยให้อะไรผมบอกได้แค่นี้ว่ายิ่งทำสำหรับผมนะยิ่งทำยิ่งมีความสุขนะครับ ยิ่งทำยิ่งแบบพัฒนาตัวเองยิ่งทำยิ่งให้คุณค่ากับผู้อื่นนะครับยิ่งทำครอบครัวทีมงานของเรายิ่งมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วพบกันเวทีสโมสร10 ล้านภายใน3 ปีครับ